ปริศนาทางเข้าเมืองลับแล ประตูลึกลับเปิดจากเมืองมนุษย์ เข้าสู่เมืองลับแล เป็นเรื่องจริงที่มีคนพิศวงสงสัยกันมาก เพราะคนพบเจอประตูมีอยู่น้อย เจอแล้วส่วนใหญ่ไม่ปริปากบอกให้ใครรู้ ทำให้ผู้ที่อยากพบเจอประตูคิดค้นด้นเดาไปต่างๆนานา เหมือนพายเรือในอ่างน้ำคือคิดได้แต่หาคำตอบที่ใช่ไม่ได้ เรื่องนี้นักวิทยาศาสตร์ชาวแคนาดาสองคน คือมิเชล เปอร์ซิงเกอร์ กับกาลิลาเน่ ลาเฟเนีย ทำการทดลองหาความเข้มข้นของสนามแม่เหล็ก บริเวณที่มีผู้คนพบเห็นปรากฏการณ์ลึกลับต่างๆและตั้งสมมติฐานขึ้นว่า อาณาบริเวณเหล่านั้นมีหน้าต่างสู่มิติอื่น พวกเขาเรียกมันว่าหน้าต่างแทนคำว่าประตู กล่าวคือ เป็นบริเวณที่มีความเข้มของคลื่นสนามแม่เหล็ก มากกว่าบริเวณอื่นอย่างชัดเจน ภายใต้ชั้นหินใต้ดินของอาณาบริเวณหน้าต่างสู่มิติอื่น จะพบแร่ธาตุที่มีคุณสมบัติสูง ในการกระจายรังสีสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเป็นต้นเหตุทำให้เกิดคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าในบริเวณนั้น สูงกว่าบริเวณอื่นๆในปริมาณมาก จนไม่อาจเปรียบเทียบกันได้ ฉะนั้นเมื่อพลังกระแสสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขยายอาณาเขตออกมา พ้นผิวพื้นดินขึ้นสู่อากาศเหนือบริเวณดังกล่าว จึงเกิดเป็นช่องว่างทะลุไปสู่มิติอื่น ที่ไม่ใช่มิติโลกมนุษย์อย่างที่คนเรารู้จักและคุ้นชินอยู่กับมัน การค้นคว้าของนักฟิสิกส์แคนาดาคู่นี้ พ้องกันกับการทดลองของกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งกระทำกันภายในเรือพิฆาต ชื่อเรือพิลาเดลเฟีย โดยสร้างคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นในตัวเรือ ทันทีที่เดินเครื่องปั่นพลังเต็มที่ คนบนฝั่งมองเห็นเรือพิฆาตลำนั้นหายวับไป สลับกับปรากฏให้เห็นเป็นระยะระยะ จบจากการทดลองคราวนั้น กองทัพเรือยุติโครงการโดยสิ้นเชิง เพราะเป็นเหตุให้ลูกเรือหลายคน มีอาการสติแตกวิปลาสคลาดเคลื่อนเป็นบ้าเป็นบอกู่ไม่กลับ ไม่กี่ปีต่อมา นักวิทยาศาสตร์สหรัฐสานต่อแนวคิดของนักวิทยาศาสตร์แคนาดา โดยทำการทดสอบความเป็นไปได้ว่า บริเวณที่เป็นหน้าต่างสู่มิติอื่น เป็นพลังอำนาจของสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ที่เกิดจากแร่ธาตุซึ่งมีคุณสมบัติชั้นสูง ที่ฝังอยู่ใต้ดินในอาณาบริเวณนั้น วิธีทดสอบ คือการสร้างพลังสนามแม่เหล็กที่เกิดจากการกดดันผลึกหินบางชนิด โดยเฉพาะหินควอตซ์ ก่อให้เกิดพลังสนามแม่เหล็กไฟฟ้าในบรรยากาศที่อยู่เหนือหินดังกล่าว ส่วนความกดดันทำนองเดียวกันนี้ ถ้าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมันจะเกิดในขณะที่แผ่นดินไหว สำหรับผลที่เกิดขึ้นจะเป็นปรากฏการณ์ประหลาด อาทิเช่น ผู้คนแถวนั้นจะเห็นสัตว์ดึกดำบรรพ์แปลกๆลูกไฟประหลาดวิญญาณหรือสิ่งที่มาจากมิติอื่น สิ่งที่เห็นนั้นไม่ใช่ภาพลวงตา เป็นของจริงที่ปรากฏขึ้นเพราะการเปลี่ยนแปลงทางมิติ ยิ่งกว่านั้นนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้ยืนยันด้วยว่าการสร้างหน้าต่างสู่มิติอื่นทำได้แม้แต่ในห้องทดลอง ทว่าความเข้มข้นของพลังสนามแม่เหล็กไฟฟ้าจะน้อย สู้การเกิดเองตามธรรมชาติไม่ได้ อันหนึ่งผลลัพธ์ที่ได้จากการทดลองของนักวิทยาศาสตร์ ยังไม่สามารถส่งใครเดินทางผ่านหน้าต่าง ไปสู่มิติอื่นได้แม้แต่คนเดียว การติดต่อสื่อสารกับผู้ที่อยู่ในอีกมิติ ยังไม่มีสิ่งบอกเหตุว่ามีการตอบรับ แต่การค้นพบหน้าต่างไปสู่มิติอื่น ได้การยอมรับจากนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก นั่นหมายถึงมิติอื่นมีจริง โลกมนุษย์อาจมีโลกมิติอื่นซ้อนอยู่ในระนาบเดียวกัน สามารถติดต่อกันได้ด้วยหน้าต่างไปสู่มิติอื่น ซึ่งรอการทดลองที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ตัวอย่างที่ชัดเจนของการมีหน้าต่างไปสู่มิติอื่นจริงๆ เกิดขึ้นที่ประเทศสเปน ขณะที่ชาวนากำลังเกี่ยวข้าวอยู่กลางทุ่ง จู่ๆเขาเหลือบไปเห็นเด็กสองคนยืนอยู่หน้าปากถ้ำตรงเชิงเขา เป็นหญิงหนึ่งชายหนึ่งสวมใส่ชุดปอนๆคล้ายทำด้วยยาง ที่น่าแปลกใจก็คือ ผิวเนื้อของเด็กทั้งสองเป็นสีเขียวใบไม้ ภาษาที่พูดก็ประหลาด ชาวนาสเปนไม่รู้เรื่องสักคำเดียว ชาวนาซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านบันโฮส เชิญบาทหลวงประจำโบสถ์มาดู บาทหลวงก็ฟังภาษาที่เด็กพูดไม่ออก จึงนำเด็กทั้งสอง ไปอยู่ในอุปการะของเจ้านครบาร์เซโลนา ปัจจุบันรวมอยู่กับประเทศสเปน พนักงานในวังเอาเนื้อย่างกับขนมปังมาให้เด็กๆกิน แต่เด็กทั้งคู่ไม่ยอมหยิบใส่ปาก แม้ว่าจะหิวกระหายมากก็ตาม นับแต่นั้นอีก4 วัน ไม่ว่าจะเอาอาหารเลิศชนิดใดมาให้ เด็กๆได้แต่มองไม่ยอมแตะต้อง ทว่าวันที่4เด็กๆพบเห็นกระจาดใส่ถั่วดิบสดใหม่จากสวน พวกเขาทำท่าดีอกดีใจ หยิบถั่วดิบใส่ปากกินจนอิ่มแปร่ สรุปว่าตลอด1 เดือนเด็กประหลาดทั้งสอง มีชีวิตอยู่ด้วยถั่วดิบและน้ำเปล่าเท่านั้น ในที่สุดเด็กผู้ชายซึ่งตัวเล็ก เกิดอาการขาดสารอาหารซูบซีดลงจนถึงแก่ความตาย ส่วนเด็กผู้หญิงซึ่งอาจเป็นพี่สาว อายุราวๆ8 ขวบ ได้กินผักสีเขียวควบคู่กับถั่วดิบและน้ำ ยังมีชีวิตอยู่ต่อไป และเรียนรู้ภาษาสเปนจากเจ้าผู้ครองนคร จนพูดได้เล็กน้อย เด็กหญิงผิวสีเขียวใบไม้ เล่าเรื่องประหลาดในโลกของเธอว่า ไม่เคยพบเห็นดวงอาทิตย์เลย โลกของเธอมีแต่ความสว่างแบบสลัวๆอยู่ตลอดเวลา โดยไม่รู้ที่มาของแสงสว่างนั้น ก่อนจะออกมายืนอยู่หน้าถ้ำ ได้ยินเสียงกึกก้องขึ้นในโลกของเธอ เมื่อกี่อึดใจถัดมา เธอกับน้องชายก็มองเห็นช่องทางออกมาสู่โลกภายนอก สิ่งที่รู้จากคำบอกเล่าของเธอมีไม่มากนัก เพราะภาษาสเปนไม่ใช่ภาษาพูดที่เธอคุ้นชิน การบอกเล่าต้องใช้ภาษาใบ้ช่วยอธิบายแทนคำพูด ช่วงเวลาอันยาวนานทำให้สีเขียวที่ผิวเนื้อเด็กหญิง หายไปในเวลา5 ปี แต่ร่างกายไม่เติบโตเหมือนเด็กทั่วไป เจ้านครพยายามปกป้องเธอ ไม่ให้พวกอยากรู้อยากเห็นพบเจอง่ายๆแต่อนุญาตให้แพทย์หนึ่งบาทหลวงหนึ่ง ช่วยดูแลและพูดคุยกับเธอได้ นายแพทย์ตรวจอย่างละเอียดแล้ว พบว่าสีเขียวที่ร่างกายเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหนังจริงๆไม่ใช่สีจากการฉาบทาแต่อย่างใด ปริศนาที่มาของเด็กคู่นี้ ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าพวกเธอมาจากไหน ศพเด็กประหลาดจากโลกลี้ลับถูกฝังไว้เคียงคู่กัน ที่สุสานในหมู่บ้านบันโฮสจวบปัจจุบันนี้ แต่ถ้าจะสันนิษฐานจากคำให้การของเด็กสีเขียว ที่ว่าถิ่นพำนักของเธอมีเพียงแสงสว่างสลัวๆตลอดเวลา คล้ายแดนสนธยาอาถรรพ์ แล้วจู่ๆก็พบเห็นช่องทางผ่านอุโมงค์โพรงถ้ำ ออกสู่โลกภายนอกบริเวณปากถ้ำเชิงเขาแห่งนั้น แสดงว่าโลกของเธอทับซ้อนกับโลกมนุษย์แน่นอน ทั้งนี้เพราะใต้พื้นโลกของเรา ยิ่งลึกยิ่งขาดอากาศบริสุทธิ์หายใจ ไม่มีชุมชนขนาดใหญ่ใดอยู่รวมกันเป็นอาณาจักรใต้พื้นโลกได้ เว้นเสียแต่ชุมชนนั้นอาศัยอยู่ในโลกต่างมิติ เป็นโลกพิเศษสลับทับซ้อนอยู่กับโลกมนุษย์ ต่อให้ใช้เครื่องมือเจาะลงไปถึงใจกลางโลกมนุษย์ ก็ไม่พบเจอโลกลี้ลับนี้ กล่าวโดยย่อ แม้แต่โลกมนุษย์เองก็ยังมีทวีปอาร์กติก ที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งชั่วกัปชั่วกัลป์ แต่โลกแห่งน้ำแข็งนี้เคยมีการตรวจพบมนุษย์ประหลาดโผล่ขึ้นจากโพรงน้ำแข็ง และใต้มหาสมุทรที่ลึกสุดๆนักวิทยาศาสตร์ใช้คลื่นความถี่สูง สำรวจพบสิ่งมีชีวิตลึกลับอยู่เป็นจำนวนมาก แม้กระทั่งภาคพื้นดินในเมืองไทย ตามป่าเขาดงดิบบางแห่ง พระธุดงค์ที่มีพลังจิตแก่กล้า ภูมิจิตภูมิธรรมสูงหลายต่อหลายรูป ต่างเคยพบเจอมนุษย์ลึกลับจากเมืองลับแล ปรากฏร่างมาขอฟังเทศนาธรรม ปะเหมาะถึงขั้นนิมนต์ท่านไปรับบาตรในแดนลี้ลับต่างมิติของเขามาแล้ว ห้วงมหาจักรวาลอนันตจักรวาล อันประกอบด้วยกาแล็กซี่นับไม่ถ้วน แต่ละกาแล็กซี่ มีระบบสุริยะจักรวาลสุดขนานับ ทุกสุริยะจักรวาล มีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวเคราะห์ใหญ่น้อยอีกมากมาย นักวิทยาศาสตร์ทำการค้นคว้า สืบหาสิ่งมีชีวิตบนดวงดาวต่างๆด้วยยานอวกาศ และกล้องโทรทัศน์กำลังส่องสูง ได้พบวี่แววว่าดาวเคราะห์บางดวง มีชีวิตประหลาดแฝงเร้นอยู่ เรียกสั้นๆว่ามนุษย์ต่างดาวหรือ UFO ซึ่งยืนยันว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงคือ การมาเยือนโลกของจานผี สิ่งบินลึกลับของพวก UFO นั่นเอง แสดงว่าพวกต่างดาว มีวิทยาการทางเทคโนโลยีล้ำยุคกว่าชาวโลกมนุษย์เรา ในทางพระศาสนา ได้กล่าวถึงอนันตจักรวาลไว้เช่นกัน และกล่าวก่อนนักวิทยาศาสตร์จะรู้ว่า โลกมนุษย์ไม่ใช่มีลักษณะเป็นแบนคล้ายผืนเสื่อหลายพันปี นั่นคือ ในสากลจักรวาลนอกจากจะมีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โลกมนุษย์ และดาวเคราะห์น้อยใหญ่แล้ว ยังมีจักรวาลซ้อนอยู่อีก ที่นั่น มีนรกภูมิเทวภูมิสถิตอยู่ โดยมีดาวเหนือเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แต่คนละดาวเหนือที่เห็นอยู่บนท้องฟ้า พระพุทธองค์ทรงตรัสถึงสหัสโลกว่า อภิธรรมชาติอันเร้นลับนี้ มีอยู่ถึง 1,000 จักรวาล แต่ละจักรวาลเรียกว่าหนึ่งโลกธาตุ รวมทั้งสิ้นมี 1,000 โลกธาตุ มีทั้งโลกที่เห็นและไม่อาจเห็นได้ด้วยตาเปล่า ต้องอาศัยตาญาณทัศนะตรวจดู ภายในหนึ่งโลกธาตุประกอบด้วย สิ่งละ 1,000 นั่นคือ ดวงอาทิตย์พันดวง ดวงจันทร์พันดวง โลกพันโลก ทุกโลกน่าจะมีมนุษย์อาศัยอยู่ เพราะมีนรกพันภูมิ ภูมิสวรรค์พันภูมิ ถ้าโลกเหล่านั้นไม่มีมนุษย์ ก็ต้องไม่มีนรกสวรรค์เอาไว้ต้อนรับคนดีและคนชั่ว นอกจากนั้น ยังมีพระอินทร์พันองค์ มีท้าวมหาพรหมอีก 1,000 องค์เป็นต้น การไม่ตรัสถึงดาวเคราะห์น้อยใหญ่เพราะเป็นสิ่งเบ็ดเตล็ด เช่นเดียวกับต้นไม้ใบหญ้าและสัตว์ต่างๆนั่นเอง ในสมัยพุทธกาล พระมหาโมคคัลลานะผู้เลิศกว่าภิกษุใดในทางมีฤทธิ์ อาศัยอภิญญาฤทธิ์ ไปตรวจดูชาวโลกอื่นๆในห้วงอนันตจักรวาล ปรากฏว่า พบเจอพระพุทธองค์ของเรา กำลังเทศนาธรรมโปรดชาวโลกอื่นอยู่ อันหนึ่งเมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่าน เคยมีมหาฤาษีผู้สำเร็จกสิณอภิญญาฌานโลกีขั้นล้ำเลิศ ได้ถอดดวงจิตด้วยกำลังฤทธิ์ แล้วเหาะไปนอกอวกาศ เพื่อค้นหาที่สิ้นสุดของห้วงมหาอนันตจักรวาล จิตเดินทางเร็วกว่าแสงและพุ่งไปข้างหน้าตลอดเวลานานเป็นปีๆแต่ก็ไม่อาจค้นพบจุดสิ้นสุดหรือขอบจักรวาลได้เลย ฉะนั้น การที่นักดาราศาสตร์ยังงมโข่งอยู่ ทำได้เพียงตั้งสมมติฐานว่า ดาวดวงอื่นอาจมีชีวิตลึกลับอยู่อาศัย นักวิทยาศาสตร์ทางจิตใช้พลังอำนาจจิตตรวจพบว่า แม้กระทั่งดวงจันทร์ที่มองเห็นอยู่ทุกคืน ก็มีเทพเจ้าผู้ทรงรัศมีเหลืองนวลหลายท่านสถิตอยู่ แต่อยู่ในสถานะอันเป็นทิพย์ มองไม่เห็นด้วยเครื่องมือทางดาราศาสตร์ ใช่แต่เท่านั้นดาวเคราะห์บางดวง ก็มีมนุษย์รูปร่างเหมือนคนเราดีๆนี่เองอาศัยอยู่ คนเหล่านั้นทำงานหากินต่างๆนานาเช่นเดียวกับคนในโลกมนุษย์ แต่โลกที่เห็นนั้นยังไม่เจริญเท่าโลกของเรา ทว่ายังมีอีกหลายโลกซึ่งเจริญสูงมาก ถึงขั้นส่งโทรจิตติดต่อกันได้ สามารถส่งกระแสจิตข้ามอวกาศ พูดคุยกับนักจิตศาสตร์ชาวมนุษย์ได้รู้เรื่อง ด้วยภาษาทางใจ ที่สำคัญ มีโลกอีกหลายโลกเจริญทางวัตถุถึงขั้น มียานเดินทางในอวกาศได้ และกำลังทำสงครามแย่งชิงความเป็นใหญ่ ด้วยเหตุนี้พระเถราจารย์ ผู้บรรลุฌานสมาบัติชั้นสูงถึงสูงสุด จึงห้ามปวงศิษย์ มิให้ส่งจิตไปข้องเกี่ยวกับโลกอื่น เพราะอาจถูกฉุดเข้าไปเป็นพรรคพวก เพื่อต่อสู้กับชาวโลกคู่อริที่ขัดแย้งกัน สงครามจำพวกสตาร์วอร์ก็อาจเกิดขึ้นโดยมิบังควร แม้แต่สมัยพุทธกาล พระศาสดาตรัสถึงโลกอื่นจักรวาลอื่นๆแล้ว ทรงห้ามมิให้สนใจโลกเหล่านั้น เพราะมิใช่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ทำให้ล่าช้าในการบรรลุมรรคผลนิพพาน เนื่องจากเวลาปฏิบัติธรรมในโลกมนุษย์จะหมดสิ้นลงเสียก่อน เวลาแห่งการบำเพ็ญเพียร จะว่ามากก็มากโข จะว่าน้อยก็น้อยอย่างน่าใจหาย เพราะนักวิทยาศาสตร์ใช้กล้องดูดาวกำลังสูง ส่องเห็นจุดดับบนดวงอาทิตย์ และยังระบุชัดเจนว่า สักวันหนึ่งเปลวเพลิงที่เผาไหม้ให้ความอบอุ่น และแสงสว่างจะค่อยๆมอดลง ดวงอาทิตย์ดับลับหายไปเมื่อไหร่ โลกเราก็จบสิ้นอวสาน เพราะไม่มีดวงอาทิตย์เป็นแกนกลางดึงดูดดาวบริวาร ถึงตอนนั้นโลกและดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ จะล่องลอยไปในความมืดของห้วงอวกาศไร้ทิศทาง ส่วนคนในโลกตายไปนานแล้วเพราะความหนาวขั้นสูงสุด พระธรรมคัมภีร์ไตรปิฎกกล่าวว่า โลกเรา จะวิบัติด้วยน้ำ ไฟเผา และลมสลาตันอย่างใดอย่างหนึ่ง จากนั้นอีกช้านานจะเกิดเป็นโลกขึ้นใหม่ ดวงอาทิตย์ดวงใหม่ก็อุบัติขึ้น ภัยจากน้ำท่วมอาจเกิดขึ้นจากโลกร้อน ทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลายไปสิ้น เป็นเหตุให้มวลน้ำปริมาณมหาศาลทั่วทุกทวีปให้จมหายไปอยู่ใต้น้ำ ส่วนไฟเผาได้แก่ อาวุธมหาปลัยกดปุ่มข้ามทวีปนั่นเอง ดังนั้นก่อนบรรลุธรรม เราท่านจึงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทในธรรมเถิด